ครับคุณผู้ชมครับมาว่ากันต่อในเบรกที่สองนะครับในเบรกนี้เราไปดูกันที่ข่าวของทางด้านต่างประเทศกันบ้างนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ไม่กี่วันนะครับสึนามิก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับนั่นก็คือเข้าที่ประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับแต่ครั้งนี้ก็ถือว่าไม่ได้ร้ายแรงมากสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับรายละเอียดเป็นยังไงครับพี่พิษณุเรื่องนี้ครับ
กรณีของญี่ปุ่นนะครับมันเหตุเกิดประมาณวันที่
ครับ
แปด ธันวาคมนี้นะครับเวลาประมาณ สิบแปดจุดยี่สิบจุดสองสี่ น.นะครับตามเวลาท้องถิ่นนะครับก็เกิดแผ่นดินไหวนอกชายฝั่งญี่ปุ่นนะครับแรงสั่นสะเทือนรู้สึกได้ถึงที่โตเกียวนะครับอาคารสูงหลายแห่งเริ่มสั่นไหวอย่างรุนแรงทีเดียวนะครับ ทางกรมทางกรมอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นนะครับได้ประกาศเตือนสึนามินะครับซึ่งต่ำกว่าระดับเตือนภัยหนึ่งระดับ บริเวณตลอดชายฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของเกาะฮอนชูในจังหวัดอิวาเตะนะครับฟุกุชิมะ อาโอโมรินะครับและอิบารากิ คาดคลื่นสูงอย่างน้อยหนึ่งเมตรนะครับตรงนี้ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับที่เห็นว่า ในประเทศญี่ปุ่นยังมี แผ่นดินไหวขนาดใหญ่เกิดขึ้นยังต่อเนื่องอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะในปีนี้นะครับก็มองว่าจะส่งผลทำให้
ครับ
อาจจะมีผลกระทบในเรื่องของความเสียหายด้านทรัพย์สินแต่ว่ายังไม่ได้มีการประเมินนะครับว่าจะเกิดความเสียหายมากน้อยแค่ไหนนะครับนอกจากนี้นะครับทางสำนักสำรวจธรณีวิทยาสหรัฐนะครับรายงานว่าแผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดสาม ริกเตอร์นะครับเกิดขึ้นที่ละติจูด สามสิบเจ็ดจุดแปดแปดเก้า องศาเหนือนะครับลองจิจูด หนึ่งสี่สี่จุดศูนย์เก้าศูนย์ องศาตะวันออกห่างจากเมืองเซนไดไปทางทิศตะวันออกประมาณ สองร้อยแปดสิบสี่ กิโลเมตร นะครับจังหวัดฟุกุชิมะราว สามร้อยสิบเก้า กิโลเมตร และห่างจากกรุงโตเกียว สี่ร้อยห้าสิบเก้า กิโลเมตรในระดับความลึกประมาณ สามสิบหกจุดหนึ่ง กิโลเมตร ส่วนทางด้านสถานีโทรทัศน์ เอ็น เอช เค นะครับรายงานนะครับว่าสำนักงานอุตุนิยมวิทยานะครับคาดว่าคลื่นสึนามิจะพัดเข้าฝั่งที่จังหวัดอิวาเตะในเวลา สิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์ น.ตามเวลาท้องถิ่นหรือ สิบห้าจุดสี่ศูนย์ น.ตามเวลาไทยนะครับส่วนจังหวัดฟุกุชิมะจากสึนามิจะเข้าในเวลา สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ น.และจังหวัด อาโอโมริและอิบารากิในเวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ชัดว่าในสี่เมืองสำคัญของญี่ปุ่นบริเวณชายฝั่งตะวันออกนี่จะได้รับ คลื่นสึนามิพัดเข้าฝั่งนะครับมีการประเมินตามเวลาที่เราได้แจ้งไปนะครับ
ครับ
ส่วนบริษัทไฟฟ้าโตเกียวนะครับผู้บริหารโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นะครับแจ้งว่ายังไม่มีรายงานโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่เมืองฟุกุชิมะเกิดความเสียหายเพิ่มเติมหลังจากที่เสียหายหนักเมื่อต้นปีก่อนนะครับ นอกจากนี้ล่าสุดเวลา สิบหกจุดสามศูนย์ น.นะครับตามเวลาประเทศไทยนะครับของเมื่อวานนี้ทางสถานีโทรทัศน์ เอ็น เอช เค ของประเทศญี่ปุ่นก็มีรายงานว่าคลื่นสึนามิสูงหนึ่งเมตรได้ซัดกระทบเข้าชายฝั่ง เมืองอิชิโนะอิชิโนะมากิในจังหวัดมิยางิแล้วหลังเกิดเหตุแผ่นดินไหวรุนแรงนอกชายฝั่งทางตะวันออกเฉียงเหนือของญี่ปุ่นนะครับตรงนี้คือสถานการณ์ล่าสุดในประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งผลความเสียหายจะเกิดขึ้นกับทรัพย์สินหรือมีเสียชีวิตหรือไม่อันนี้เดี๋ยวเราจะติดตามให้
ครับ
ติดตามมาฝากคุณผู้ชมต่อไปนะครับ
ครับจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เมื่อปีที่แล้วเองเนี่ยประเทศญี่ปุ่นก็ ประสบกับภัยสึนามินะครับถือว่าเป็นครั้งยิ่งใหญ่และก็ร้ายแรงที่สุดนะครับเพราะว่าครั้งนั้นทำให้ประชาชนชาวญี่ปุ่นเนี่ยต้องเสียชีวิตกันหลายคนเลยทีเดียวนะครับแล้วก็รวมถึง ประเทศนะครับได้รับความเสียหายมากมายเลยทีเดียวนะครับและปีนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่ว่า
สิ่งสิ่งที่กังวลกันก็คือในปีนี้ก็คือว่าในในรอบนี้นะครับก็คือว่าเมืองสำคัญอย่างที่เราได้พูดถึงนะครับอย่างฟุกุชิมะนี่ก็จะเป็นเมืองที่มีโรงงานปฏิกรณ์ปรมาณูหรือโรงงานนิวเคลียร์อยู่นะครับถ้าเกิดผลกระทบกับโรงงานเนี่ยอาจจะสร้างความเสียหายค่อนข้างรุนแรงแล้วก็อาจจะ
มาแค่ประมาณหนึ่งเมตร ครับ ครับ คือมันจะกระทบไปในวงกว้าง
พวก กัมมันตรังสีต่างๆก็อาจจะส่งผลส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับตรงนี้เนี่ยรายงานล่าสุดที่เราทราบมานะครับ
ครับ ครับ
ผลจากโรงงานหรือขยะคลื่นขยะ จำนวนนับล้านตันเนี่ย มีการเริ่มเคลื่อนไปถึงประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วตอนนี้กองขยะมโหฬารเนี่ยของเก่าเนี่ยยังไม่ได้กำจัดทิ้งนะครับ
ครับ
ยังอยู่ที่เข้าใจว่าไปถึงฮาวายนะครับแต่ตอนนี้ของใหม่กำลังจะเกิดขึ้นซึ่งเราก็ไม่แน่ใจนะครับว่าความเสียหายจะรุนแรงขนาดไหนรวมทั้งปัญหาเรื่องโรงงานปฏิกรณ์ปรมาณูหรือโรงงานผลิตนิวเคลียร์ต่างๆเนี่ยจะทำนำไปสู่การเกิดปัญหาในเรื่องของสิ่งแวดล้อมหรือไม่นะครับก็เดี๋ยวจะติดตามกันต่อไปในโอกาสหน้านะครับ
ครับเอาละครับต่อไปเรามาดูกันที่ทางด้านสภาอุตสาหกรรมกันบ้างนะครับเมื่อวานนี้ทางด้านนายพยุงศักดิ์เองนะครับก็ออกมาบอกนะครับบอกว่าไม่ลาออกนะครับย้ำบอกว่าจะนั่งเป็นประธานสอทต่อไปนั่นเองนะครับโดย
อืม
เมื่อวานนี้นะครับทางด้านนายพยุงศักดิ์เองเนี่ยก็ออกมาย้ำอย่างที่ผมบอกไปในข้างต้นนะครับบอกว่าจะดำรงตำแหน่งประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ไปอย่างถูกต้องตามกฎหมายนั่นเองนะครับหลังจากที่มีคณะกรรมการบางกลุ่มออกมาเคลื่อนไหวแล้วก็ลงมติให้พ้นจากตำแหน่งประธานสอทนะครับแล้วก็พร้อมปฏิเสธร่วมงานด้วยนั่นเองนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีกระแสข่าวบอกว่ายังมีสมาชิกในกลุ่มนะครับเช่นบริษัทโตโยต้าประเทศไทยบริษัท ซี พี บริษัทปตทเครือสหพัฒน์พิบูลและอีกหลายๆกลุ่มนะครับก็ ไม่เห็นชอบที่นายพยุงศักดิ์ยังดำรงตำแหน่งนะครับกรณีดังกล่าวนี่ก็นายพยุงศักดิ์ก็ออกมาปฏิเสธพร้อมเชิญตัวแทนดังกล่าวมาร่วมชี้แจงและก็ต่างยืนยันบอกว่าจะให้การสนับสนุนต่อไปนั่นเองนะครับพร้อมกันนี้ทางด้านนายพยุงศักดิ์เองก็ยังนำแถลงการของนายบุญยสิทธิ์โชควัฒนาประธานเครือสหพัฒน์มายืนยันว่าเครือสหพัฒน์เนี่ยในฐานะสมาชิกของสอทประกาศจุดยืนที่จะสนับสนุนต่อไปและก็ยืนยันว่าการกระทำของนายสันติวิลาสศักดานนท์นั้น ก็กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทสหพัฒน์อินเตอร์โฮลดิ้งจำกัดนะครับและก็นายสมมาตรขุนเศรษฐ์เลขาธิการของสอทนะครับเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเป็นเรื่องของส่วนบุคคลนะครับไม่ได้กระทำในนามบริษัทและก็ไม่เกี่ยวข้องกับเครือสหพัฒน์แต่อย่างใดนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นถ้อยคำแถลงที่ทางด้านนายพยุงศักดิ์เนี่ยออกมาชี้แจงเมื่อวานนี้นั่นเองนะครับเกี่ยวกับกรณีนี้
ครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของในมุมของคุณพยุงศักดิ์อีกมุมหนึ่งเนี่ยเราไปดูในด้านของคุณสันติวิราชศักดานนท์นะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งถูกเสนอตัวให้เป็นประธานแคนดิเดตนะครับ ตั้งประธานขึ้นมา อีกหนึ่งคนนะครับที่ที่กลุ่มทางของคุณสมมาตรขุนเศรษฐ์ได้มีการรวบรวมสมาชิกแต่งตั้งขึ้นมาใหม่เป็นประธานสภาอุตสาหกรรมอีกหนึ่งคนนะครับซึ่งล่าสุดคุณสันตินะครับก็มีการประกาศลาออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยมองว่าไม่อยากจะเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวหรือสร้างความร้าวฉานให้เกิดขึ้นในสภาอุตสาหกรรมนะครับก็แสดงสปิริตลาออกไปนะครับตรงนี้ก็ก็จะทำให้
ครับ
กระแสความขัดแย้งน่าจะลดแรงเสียดทานลงนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเรื่องนี้นะครับเป็นยังมีความร้าวลึกในระดับสมาชิกหรือในกลุ่มอุตสาหกรรมแต่ละกลุ่มที่อยู่ในสภาอุตสาหกรรมทั้งหมดมีสามสิบเก้ากลุ่มนะครับเรื่องนี้ก็จะต้องทำความเข้าใจกันค่อนข้างพอสมควรนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยทางคุณพยุงศักดิ์ก็พยายามนะครับเข้าไปทำความเข้าใจชี้แจง กับกลุ่มอุตสาหกรรมประเภทต่างๆทั้งสามสิบเก้าแห่งรวมทั้งกลุ่มอุตสาหกรรมต่างจังหวัดนะครับอีกสิบจังหวัดนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการความพยายามที่จะเรียกความเชื่อมั่นนะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งโดยเฉพาะในส่วนของคุณประยุงคุณพยุงศักดิ์นอกจากจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับสมาชิกรวมทั้ง บุคคลที่เกี่ยวข้องในภาคอุตสาหกรรมแล้วนะครับสิ่งสำคัญก็คือในสายตาของต่างประเทศก็เป็นสิ่งที่ทุกคนจับตาดูว่าสภาอุตสาหกรรมจะมี การประนีประนอมยอมกันนะครับแล้วก็อาจจะ
ครับ
กลับมาเป็นปึกแผ่นมีเอกภาพแล้วก็สามารถที่จะขับเคลื่อนองค์กรภาคอุตสาหกรรมโดยเฉพาะถือว่าเป็นภาคอุตสาหภาคเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศให้ก้าวหน้าต่อไปอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สภาอุตสาหกรรมจะต้องกลับไปทบทวนบทบาทของตัวเองรวมทั้งจะต้องแก้ไขปัญหาต่างๆเพื่อให้ทำหน้าที่เป็นตัวแทนของสมาชิกอย่างทั่วหน้าอย่างแท้จริงครับ
ครับจริงๆแล้วเรื่องสภาอุตสาหกรรมนี้นะครับก่อนหน้าที่ก่อนหน้านี้เนี่ยหลังจากที่เขามีเรื่องกันเนี่ยก็
อืม
มีหลายฝ่ายเนี่ยก็ออกมาพูดวิพากษ์วิจารณ์กันนะครับนั่นเองนะครับไปในทางที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยจะดีนักนั่นเอง
ครับ คือโจทย์ใหญ่มันจะถูกโฟกัสไปที่เรื่องของประเด็นเรื่องสามร้อยบาทค่าแรงสามร้อยบาทแต่ณเวลานี้นะครับเท่าที่สังเกตดูมันก็จะเจอปัญหาอยู่เรื่อยๆในหลายหลายจังหวัดโดยเฉพาะจังหวัดที่ไม่ได้อยู่
ครับ
ในเขตที่ประกาศขึ้นค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยบาทเจ็ดสิบจังหวัดตอนนี้เกิดภาวะที่เรียกว่าขาดแคลนแรงงาน
ครับ
ถึงจะจ้างสามร้อยบาทเขา
เพราะว่าแรงงานหลั่งไหลเข้ามา
เออถึงจะจ้างขึ้นมาเออเออ อาจจะจ้างเกินสามร้อยบาทบางคนเขาก็ยังไม่อยากไปทำด้วยซ้ำไปเนื่องจากว่าตอนนี้สถานการณ์มันเป็นตลาดของผู้ใช้แรงงานจริงๆเพราะว่าภาวะการตอนนี้คืออุตสาหกรรมเราขยายเติบโตขึ้นมากการต้องใช้ความต้องใช้แรงงานนะครับก็จะมีมากขึ้น มันก็ไปโยงเรื่องของแรงงานต่างด้าวอีกด้านหนึ่งนะครับซึ่งแรงงานต่างด้าวเนี่ยเขาก็มองว่าผลกระทบจริงๆเนี่ยเท่าที่เราสังเกตดูก็จะเห็นว่าหลายๆอุตสาหกรรม
ครับ
ไม่ได้พึ่งแรงงานในบ้านเราเท่าไหร่นะครับบางส่วนเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้แรงงานต่างด้าวด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นเนี่ยการขึ้นแรงงานสามร้อยบาทขั้นต่ำเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าขึ้นในแรงงานในแรงงานประเทศของเราอย่างเดียวเพราะว่าในภาคีเรื่องของแรงงานระหว่างประเทศมันจะโยงไปถึงแรงงานต่างด้าวด้วยเพราะฉะนั้นอานิสงส์เนี่ยจริงๆสามร้อยกลุ่มที่ใช้แรงงานที่มาจากต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาก็ดีหรือพม่า
ครับ
พวกนี้ หลังประกาศไปแล้ววันที่หนึ่งมกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พวกนี้แรงงานฐานแรงงานเขาจะต้องปรับหมดนะครับ
ครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่จะเลือกปฏิบัติเฉพาะให้คนไทยอย่างเดียวไม่ได้อันนี้ก็จะถือ
ก็คือต้องเท่าเทียมกันหมดนั่นเอง
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นคนที่ใช้แรงงานต่างด้าวที่คาดว่าเคย save cost กันมาลดต้นทุนได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากค่าแรงเนี่ย
ตอนนี้ก็เหมือนเพิ่มขึ้น
มันผลกระทบมันจะแรงที่เขาว่าขึ้นสูงเพราะว่าแรงงานไทยเนี่ยจริงๆมันมีแรงงานขั้นต่ำมันมีลำดับขั้นของที่การปรับขึ้นทุกๆปีอยู่แล้ว
อ่ะครับ
แต่เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคนที่ใช้แรงงานต่างด้าวเยอะก็จะได้รับผลกระทบค่อนข้างมากพอสมควรนะครับ เอาละครับเดี๋ยวไปดูอีกสักเรื่องนึงนะครับ
ครับกลับมาดูที่มีพี่พิษณุมีเรื่องอะไรไหมครับ
ที่จะเป็น ก็จะมีเรื่องของ สามจี แต่อาจจะขอสรุปประเด็นแล้วกันนะครับว่ากรณีที่
อ่ะครับ
สามจี ได้ผ่านการพิจารณานะครับผ่านการวินิจฉัยจากศาลปกครองเป็นที่เรียบร้อยว่ากระบวนการในการประมูลต่างๆนะครับนะครับก็เป็นไปอย่างถูกต้องตามกฎหมายไม่ได้มีการฮั้วหรือมีการ กระทำผิดในฝ่าฝืนกฎหมายในแต่ในเรื่องอื่นๆแต่อย่างใดนะครับ
ครับ
ตรงนี้ทางคณะกรรมการกสทชนะครับหรือคณะกรรมการกิจการโทรคมกิจการกระจายเสียงนะครับรวมทั้งกิจการโทรทัศน์นะครับ ก็จะมีการดำเนินการต่อเพื่อที่จะมอบใบอนุญาตทั้ง ทั้งสามกลุ่มนะครับทั้งไม่ว่าจะเป็นของ True นะครับหรือของ เอ ไอ เอส หรือจะเป็นของ ดี แท็กนะครับ
ที่แท็กครับ
ตัวนี้ก็เป็นกระบวนการที่เขาจะมีการ มารับทราบนะครับเรื่องข้อพิจารณาในเรื่องของการ อนุญาตใบอนุญาต สามจี นะครับให้กับสามกลุ่มนะครับก็จะมีการถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่นะครับให้กับคนไทยที่ว่าหลังจากนี้ต่อไปนะครับก็จะมีการ เริ่ม จัดวางระบบโครงข่ายต่างๆเพื่อรองรับกับ สามจี นะครับซึ่งก็คงจะใช้เวลาหนึ่งไตรมาสนะครับตามประมาณการที่มีการคาดไว้ว่าจะมีการสร้าง ปรับปรุงเรื่องระบบ ส่งสัญญาณอะไรต่างๆเพื่อรองรับคลื่นความถี่ สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์นะครับอันนี้ก็จะเป็นอยู่ในกรอบของกฎหมายนะครับที่กำหนดเอาไว้
ครับ
เก้าสิบ วันก็คงจะไม่มีอะไรผิดพลาดไปแต่อย่างใดนะครับนอกจากนี้อื่นๆนะครับเท่าที่ดูนะครับทางด้านพันเอกดรเศรษฐพงษ์มลิวัลย์นะครับประธานกิจการโทรคมนาคม และกิจกรรมกิจการกิจการโทรคมนาคมหรือกทคนะครับ มาเมื่อวันที่เจ็ดก็มีการประชุมหารือกันนะครับ มีวาระพิจารณาออกใบอนุญาตคลื่นความถี่โดย คณะกรรมการกทคภายใต้คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช ได้มีมติให้ออกใบอนุญาต ตามมาตราเจ็ดนะครับตามแห่งพระราชบัญญัติประกอบกิจการโทรคมนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เพื่อประกอบกิจการตามการขอบเขตการขอ เพื่อประกอบการตามขอบเขตการอนุญาตให้แก่ผู้ชนะประมูลนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่จะต้องอดูว่าหลังจากนี้ไปแล้วนะครับผู้ประกอบการแต่ละค่าย ใครจะชิงความเร็วได้มากกว่ากันใครจะ
ครับ
จัดวางระบบพร้อมที่จะประกาศนะครับใช้อย่างเต็มรูปแบบในระบบ สามจี นะครับก็อันนี้คงไม่ช้าไม่นานนะครับก็ถือว่าเป็นของขวัญสำหรับคนไทยที่จะมีโอกาสได้ใช้ สามจี กันสักทีหลังจากที่เรารอคอยกันมานานนะครับ
ครับ
ปัญหาอุปสรรคต่างๆก็น่าจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับสิ่งที่ยังหลงเหลืออยู่ก็น่าจะเป็นประเด็นเรื่อง ที่ทาง กลุ่มนักวิชาการก็ดีหรือทางกลุ่มสวบางกลุ่มนะครับที่ยังมีความเห็นคัดค้านอาจจะมีแนวทางมุมมองอื่นๆแต่คิดว่าเมื่อถึงวันนี้แล้วทุกอย่างน่าจะผ่านพ้นไปได้โดยราบรื่นนะครับ
ครับ
ส่วนประเด็นอื่นๆเดี๋ยวเราขอยกยอดเอาไว้วันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับเนื่องจากวันนี้เวลาเราค่อนข้างจำกัดแล้วก็ข่าวค่อนข้างจะมี
ครับ
รายละเอียดค่อนข้างมากนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้เราก็จะมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันต่อไปนะครับ
ใช่แล้วครับ ครับสำหรับวันนี้ผมพร้อมทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ